เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อนี่เป็นคลิปจะพูดให้ฟัง Duke comes from the Latin dux leader แปลว่าผู้นำ Marquis มาจากฝรั่งเศสเพี้ยนมาจากคำว่า Marquis comes from the French marquis which is a derivative of marche or march นี่คือคนที่เดินตามผู้นำผู้นำก็คือโลดก็คือกษัตริย์นะนี่เทียบเท่ากับกษัตริย์คือดุกเนี่ยสูงสุดถือเป็นผู้นำคนเดินตามผู้นำคือมาควิสต่อมาที่รองลงมาก็คือเอิร์ลเอิร์ลมาจาก Old English of Anglo-Saxons คำว่า Earl แปลว่า military ผู้นำทางทหารคือ military leader ต่อไปก็ Viscount Viscount comes from the Latin vicecomme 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 คือ Viscount ก็คือ Viscount ก็แปลว่านายอำเภอแต่นี่ก็คำว่า baron baron นี่ต่ำสุด baron นี่มาจากพวกเยอรมนี แปลว่าล่อนเล่อิสระ baron comes from the old Germanic baro baro free man ซึ่งแปลว่า baro มันคือ barbarian พวกบ้าๆบอๆไอ้นี่ต่อไปเนี่ยคำว่าเขาเนี่ยคำว่า เขาคือคำเรียกทุกคนที่อยากจะเรียกแม้ว่าจะไม่มีฐานันดรอะไรเลยเช่นคนไทยเรียกท่านหญิงท่านชายท่านหญิงท่านผู้ชายท่านผู้หญิง คุณชายคุณหญิงหม่อมเมิมเนี่ยมันเป็นคำเรียกธรรมดาใช่ไหมมันเรียกได้หมดนะมันไม่มีฐานันดรที่ต้องแต่งตั้งหรือไม่มีทินกรทินนามที่จะต้องขอพระบรมราชานุญาตใครจะเรียกก็ได้ มันไม่อยู่ในสารบบมันเหมือนกับคำว่าไอ้ที่สุพรรณเรียกไอ้มาไอ้มาคือทุกคนเรียกไอ้มาหมดไปทางใต้เรียกไอ้นายหัวไอ้ทางไปทางเหนือเรียกพ่อเลี้ยงไอ้นายหัวก็ไม่รู้หัวอะไรหัวบนหัวล่าง ไอ้ทางไอ้ข้างบนทางเหนือมันก็เรียกพ่อเลี้ยงไม่รู้แม่เลี้ยงใครนะ เอาง่ายๆที่สุดเลยนะไอ้ KFC เนี่ย Kentucky Fried Chicken เนี่ย มันทุกคนในเคนตักกี้ถ้าจะเรียกยกย่องใครมันก็เรียกคนนั้นว่าผู้พัน ไอ้ผู้พันเนี่ยไอ้ผู้พันคนที่ไอ้ทอดไก่ขายมันเลยผู้พันเคนตักกี้ซึ่งจริงๆอยู่ในเคนตักกี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นทหารเลยมันเป็นพ่อครัวแต่เป็นการยกย่องใครก็ตามที่อยากยกย่องก็เรียกเป็นผู้พัน ก็เลยเกิดคำผู้พันเพราะฉะนั้นเรื่องคุณหญิงบุษบาที่เป็นชื่อเรียกคุณแม่ศรีรัตน์จึงไม่มีอยู่จริงและไม่มีการตั้งทั้งสิ้นเพราะไม่มีในสารบบการแต่งตั้งทินนาม เก็ตด้วย200 ล้านกระทรวงการคลังออกมาปฏิเสธแล้วเพราะตอนนี้ใครดูแลทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ใครดูแลกระทรวงการคลังก็รัฐมนตรีคนเดียวกัน แต่งตั้งโดยใครก็โดยคสช.ออกมาปฏิเสธแล้วว่าเงินพระราชทาน200 ล้านแด่คุณศรีรัตน์นี่ไม่มี แต่ปั่นกันใหญ่ทุกเรื่องเละเทะไปหมด ผมถึงออกมาปรามว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีเอกสารใดนะ อย่ารีบงับ มันต้องมีตาสามดวงเป็นตาของ Operation เหล็กเสี่ยวหงซึ่งผมเคยพูดว่าไอ้ตาที่หายกันมันหลอกไอ้ไทยไซมึงถวยศอกไอ้ตกโกเฮียบไปหลอกประลองฝีมือบนยอดกำแพงห้องไอ้วังฮ่องเต้ปรากฏ ลงไปลงมาประลองดาบกระบี่กันไปไปไปมามาตาฮ่องเต้หายผมถึงเรียกรายการนี้ว่า Operation เหล็กเสี่ยวหง เพราะฉะนั้นไอ้การที่เรียกว่าคุณหญิงบุษบาท่านผู้หญิงบุษบามันก็ไม่มีจริงแล้วบุษบาใครน้องสาวแท้ๆปาวานแล้วบุษบาคือใครจริงๆก็คือ คนรักคนแรกของท่านพ่อพ่อไหนก็ไม่ลูกก็ล่อจนท้องแล้วก็ไปเมืองนอกนะไปคลอดลูกแล้วลูกก็โตเมืองนอกแล้วก็กลับมาท่านพ่อก็แต่งงานกับปาวาน และลูกคนนี้ปัจจุบันก็ตั้งชื่อเป็นอาจารย์เป็นรองศาสตราจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด และไอ้อาจารย์ที่ออกฟอร์ดคนนี้ก็ถูกเรียกตัวกลับโดยท่านพ่อมาวางแผน14 ตุลา 6 ตุลาทั้งหมดจนกระทั่งทุกแผนมาถึงปัจจุบันนี้ คือชื่อนายปากลุ่มนามสกุลมหิดอ ไม่เคยมีใครเห็นตัวจริงแต่รู้ว่าเป็นตุ๊ดมีคนรายงานบ้านอยู่สุขุมวิทบ้านอะไรบ้านใหญ่นี่อยู่นี่เลยปราจีนติดกับเขมรแล้วก็มีบ้านใหญ่ด้วยเหมือนกันอยู่พัทยา เรากลับมาตรงนี้ก่อนว่าหม่อมหยอย คนหม่อมบางคนก็เรียกว่าหม่อมถนัดศรีคุณชายหม่อมไปไหนก็เรียกหม่อมไอ้คำว่าหม่อมกับคำว่าท่านผู้หญิงคุณหญิงเนี่ยเหมือนกันมันไม่มีอยู่ในสารบบ แล้วหม่อมย้อยกับหม่อมนู่นหม่อมนี่เป็นหม่อมย้อยแล้วหม่อมที่คนแรกดังที่สุดคือดาราตลกรุ่นใหญ่เมืองไทยก็คือ หม่อมชั้นพวงวัน <laughs> จำได้นะรุ่นผมนี่ถ้ารุ่นสัก70 ปีแล้วหม่อมชั้นพวงวันนี่ดังมากหนังทุกเรื่องจะต้องมีหม่อมชั้นพวงวัน แล้วก็มีพวกดาราเก่าๆสมพงษ์พงษ์มิตรอะไรพวกเนี้ยจะมีพวกนี้อยู่ เอาละครับเราคุยเรื่องบรรพตเป็นเด็กโสปรับไม่ใช่บรรพตเป็นเด็กใครบรรพตไม่ใช่เด็กใครแต่บรรพตต้องการให้พระบรมนั้นขึ้นเบอร์ 10ขึ้น สู่รัชกาลบัลลังก์รัชกาลที่10แบบเรียบร้อยไม่ต้องมีรบราฆ่าฟันกัน แล้วก็รู้อยู่ถ้าได้เบอร์10มาเราก็ได้ พระบรมขึ้นเบอร์10เราก็ได้นายกทักษิณกลับบ้านก็ได้นายกปูหลังจากเลือกตั้งแล้วนายกปูมาแน่นอน1,000,000%แต่ปัญหาก็คือว่ามันยังมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งปั่นกระแสในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ยังมีไอ้สลิ่มกลุ่ม ผมบอกในประเทศนี้ไม่เจริญเลยเพราะไอ้สลิ่มเหี้ยกลุ่มนี้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหนึ่งซึ่ง แปลกมากแปลกมากเพราะว่ามีกระแสข่าวคนมาหลังใหม่เขาก็มาบอกว่าตลกตลกที่ผมจะเอาเรื่องนี้ขึ้นก่อนนะ คือ staff CEO ทั้งหมดเนี่ยของสถานทูตอเมริกันเนี่ยขอเคลื่อนย้ายขนย้ายขึ้นไปทางเชียงใหม่หมดพร้อมด้วย Blackwater Mercenary ก็คือ Mercenary คือฐานรับจ้าง Blackwater ทั้งหมดเลยซึ่งเป็นหน่วยศึกซีลพิเศษทั้งหมดซึ่งมีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยหลายร้อยคน รู้สึกจะ300 หรือ 400 คน ขนขึ้นไปหมดเพื่อความปลอดภัยของฐานอเมริกันและถามว่าทำไมฐานอเมริกันถึงรีบขนพวกนี้ขึ้นไปตอนนี้เวลานี้ เพื่อความปลอดภัยปลอดภัยก็อะไรผมไม่รู้แม่ใครเป็นใคร แล้วก็ไม่รู้ทหารฝ่ายไหนจะฝ่ายไหนแล้วถ้ามันจับตัวใหญ่ ไปต้องเอกอัครราชทูตเราไม่มีอยู่แล้วเรามีแต่อุปทูตถ้าจับอุปทูตไปเป็นตัวประกันสักตัวหนึ่งเนี่ยมันปวดหัวอเมริกันก็ไม่เล่นเขา security first แน่นอนประเทศเขาถือว่าความปลอดภัยเป็นหลักเขาก็ขนย้ายตัวพวกเราขึ้นไปก่อน ขนย้ายจนผมถามว่าเมื่อไม่นานนี้นี่เราเข้าการเมืองปัจจุบันเมื่อไม่นานนี้เนี่ย มีการแต่งตั้งองครักษ์ใหม่อีก250กว่าคน150กว่าหรือ250กว่าผมจำไม่ได้นะเอาแน่นอนไม่ได้ พอแต่งตั้งเสร็จ ผมจะบอกนัยยะอะไรหลายๆอย่างเรื่องการเมืองให้พวกเรารู้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะ ในเวลาตั้งแต่วันที่1ตุลาพฤศจิกายนวันที่1หมดตุลา30วันที่1พฤศจิกาเนี่ยมีการสับเปลี่ยนกำลังกันตลอดเวลาเลยเช็คกำลังสับเปลี่ยนกำลังเช็คกำลังสับเปลี่ยน เพราะต้องการล้างบางพวกเด็กอีเปรมแมลงสาบให้ออกจากอำนาจทางทหารให้หมดจดสะเด็ดน้ำแบบไม่ให้เหลือแล้วเขาก็เช็คไปเรื่อยเช็คไปเรื่อยเช็คไปเรื่อยแล้วขับแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนเปลี่ยนจนถึงตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ผมประกาศคนหายคราวที่แล้วผมประกาศคนหายแฟนนรกผมจะไม่เอาไอ้เบียร์เนี่ยนะ <coughs> ผมประกาศคนหายเพราะว่าผมกำลังจะบอกนัยยะกับพวกเราว่า เวลานี้มันไม่ใช่อำนาจการทางทหารอย่างนะ กรมกองที่สำคัญที่สุดก็คืออะไร แฝดนรกหายเลยแฝดนรกไข่แก้วขวัญขวัญแก้วแม่หายไปไหนก็ไม่รู้ สำนักพระราชวังที่ดูแลทุกเรื่องเอกสารทั้งหมดการแถลงการทั้งหมด เลิกหมดใครคุมตอนนี้ โดยคำสั่งโดย เสีย เต็มเต็ม ซึ่งไอ้สองคนนี้มันเป็น buddy ของท่านพ่อนะตั้งแต่สวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่เรียนสวิตเซอร์แลนด์มันมีความรู้เยอะมากโดยเฉพาะเรื่องโรงแรมเพราะ เมืองโลซานในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นเมืองที่ก่อตั้ง hoteling management hotel management เนี่ยคือการบริหารโรงแรมดีที่สุดของโลกอันดับหนึ่งของโลก อยู่ในโลซาไอ้สองคนนี้ไอ้แก้วขวัญแก้วมันจบ hotel management มาจากที่นั่น แล้วไอ้ตรงนี้หายไปไอ้สองคนนี้หายไปเป็นคนดูแลลายทรงลายเซ็นกำกับเอกสารหายตัว ใครมาดูแลแทนก็ไอ้สองตัวนี้มันเป็นเด็กใครมันเป็นเด็กอีเปรมแมลงสาบ เขาก็เอาออกไปแต่ไม่มีใครรู้เพิ่งมารู้ตอนนี้ว่าเรียบร้อยสำนักนี้ต่อไปอะ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้กระทรวงการคลัง ทำไมไอ้จีรายุเมื่อ 2-3 วันก่อนเห็นจีรายุมาเป็น พยานการหย่าร้างน่ะ ของหม่อมศรีรัตน์ แล้วก็ปีเปมันเป็นแล้วมันจริงแม่งหายไปไอ้จีรายุหายตัวเพราะไอ้จีรายุหายไปแจ้งหายเนี่ยผมลากไอ้จีรายุมาว่าไอ้จีรายุยังอยู่นะมาเป็นประธานเป็นพยานให้หม่อมศรีรัตน์หย่า แล้วเป็นยังไงอ่ะปรากฏเช็คกลับเข้าไป <coughs> ตอนนี้คนที่ดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กลายเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแต่งตั้งโดยคสช.คืออะไรจีรายุไม่รู้แม่งไปไหนคืออะไรคือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นบททรัพย์อยู่ในการดูแลของคสช.โดยตรงถามว่าทำไม เพราะไอ้พวกเฮียนี่นะชอบเอาเงินในนั้นมาสนับสนุนการชุมนุมโดยให้เด็กของมันแท้ๆคือไอ้สนธิยานหนูแก้ว เดี๋ยวไอ้หวังในธงในธรรมไอ้นี่คือคนที่เอาเงินจากทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาสนับสนุนการชุมนุมมหาศาลโดยที่ให้ทั้งไอ้ปีมาลากุลให้ทั้งไอ้อนันต์ปัญญาราชุนเพื่อมาสนับสนุนให้ไอ้เจ๊กลงเจ๊กลิ้มมาแบ่งจ่ายโดยที่ผ่าน ไอ้สนธิยานหนูแก้วและสนธิยานหนูแก้วนี่ใคร มันคือผัวไอ้จีรายุอิสลามกูลเนี่ย แล้วท่านเห็นมาวิธีการ สรุปแล้วก็ตัดทิ้งอีกท่อนหนึ่งทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เวลานี้ใครดูแลควบคุมเบ็ดเสร็จหมด ก็เสีย ตระกูลค้าบดีเก่าแก่รวยโคตรรวยตอนนี้แม่งหนีไปตั้งหลักเมืองนอกหมดแล้วเจียจากตระกูลเจียไอ้เจียวานนท์น่ะแล้วไอ้โสพลพันธ์นี่เขาก็ดูชั้นเชิงอยู่พร้อมเมื่อไหร่กูไปพร้อมเมื่อไหร่กูไปบางคนก็ยังอยู่แต่ว่าตัวเต๋อแม่งเตรียมหมดคือถ้ามึงลบเป็นขาดฉากกันเมื่อไหร่แล้วกูดูท่าไม่ดีแล้วกูไปก่อนแล้ว ไม่ว่าฝ่ายไหนชนะฝ่ายถูกจับได้ย่อมไม่ดีผมพูดนี่ไม่ได้เดี๋ยวท่านดูนะ ผมพูดนี่ไม่ได้หวังว่ามันฉากกันเลยนะ กลุ่มสุดท้ายผมจะอ่านก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะแปลอธิบายให้ฟัง กลุ่มสุดท้ายที่หายไปคืออีเปแมงสาบสุรยุทธ์เขาเรียกมโนผมมโนเลยว่ากลุ่มไอ้เหี้ยที่จงรักภักดีลมแม่งมีอยู่ใน11พ่อแล้วเพราะว่าตะล่อมมันหมดครบหมดเลยฮะทหารทั้งหมดอยู่ในมือของฝ่ายคสช.หมด ในมือคสช.เท่ากับในมือใครในมือเสีย สำนักแถลงการซึ่งสมัยก่อนเดี๋ยวมาแถลงพ่อมึงหายเดี๋ยวพ่อป่วยพ่อหายพ่อป่วยมึงก็ตอนนี้มึงไม่ต้องแถลง ฟังให้ดีนะถ้าต้องฟังให้ดีเป็นจุดๆนะตอนนี้มึงไม่ต้องแถลงเพราะตอนนี้มึงแถลงไม่ได้เพราะคนแถลงเป็นของกูสมัยก่อนไปได้แขกขวัญแก้วแก้วขวัญเดี๋ยวแม่งแถลงอีเปรมสั่งแม่งแถลงแถลงไปแล้วคนแม่งสับสนวุ่นวายปั่นป่วน จำได้ไหมว่านายกประยุทธ์ถึงมีคำสั่งด่วนละว่ามึงห้ามแถลงว่าพ่อมึงใกล้สวรรคตนะเพราะว่าแม่งประชาชนสับสนวุ่นวาย มาถึงทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จิรายุดูอยู่ไอ้จิรายุมึงออกมาที่ไอ้สัตว์มึงไปไหนมึงไปเลยผมไม่รู้ถูกกระทืบตายไปหรือเปล่าไม่รู้เอาไปไอ้เคโอโคแดกหรือเปล่าไม่รู้จิรายุ โอ้ย มึงเอาเงินมึงแอบเอาเงินตรงนี้ไปเที่ยวสถานไปให้สนับสนุนเล่นแมลงสาบ ผมไม่มีก็มาไอ้เฮียนี่ก็500 ล้าน1,000 ล้านไอ้แม่งก็ไปดึงเอาเงินไอ้ที่ investment อยู่เมืองนอกเยอะแยะที่มีที่มันหมกเม็ดกันไว้มันตอนนี้จบไหมจบ ตรงนี้จบไหมจบ หมดสภาพไหมหมดสภาพ <coughs> ทุบเงิน คัดไอ้แมงสาบที่อยู่ที่ไอ้พงพักไปเลยตำรวจพงพักทุบซะเกลี้ยงหมดเลย นะถาวรแม่งหนีไอ้โมกไอ้เมิร์กแมงสาบแม่งมึงเข้ามาอยู่ในนี้เข้าอยู่สวนโมกแล้วถามว่าพวกนี้อีกหน่อยเหลือไหมผมไม่รู้ ผมมโนทุกเรื่องมโนหมด รู้เวลาเนี่ยตะล่อมไปตะล่อมมาแม่งลงรูไปแอบอยู่ในลาด11เขาว่ากันนะเขาว่าผมไม่รู้นะ ตอนนี้ผม มีคนมาหลังใหม่ มีคนมาหลังใหม่เรื่องสุดท้ายเนี่ยตลกมากท่านจะเห็นว่า2 วันนี้มีการแถลงการท่านพ่อว่าลำไส้เริ่มดีขึ้นไม่ต้องกินยาแล้ว การแถลงการฉบับนี้แถลงการฉบับนี้ท่านวิเคราะห์ให้ดีๆนะ คือการแถลงการเพื่อบอกนัยยะว่า คนแถลงคณะแพทย์ที่แถลงการชุดเก่านะไม่อยู่หมดแล้วไม่อยู่หมดแล้วนี่คือคณะใหม่ซึ่ง พูดตรงไปตรงมาคือไม่ได้จัดฉาก